ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ โอเคนะครับ กลับมา <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Outlast นะครับ ปิดประตูแบบ อืมนะครับ เล่นต่อจากฉากเมื่อกี้เลย เล่นไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน โอเค <coughs> อะไรของมันไม่รู้นะครับ อันไหนล่าสุดนี้ปะ พลิก อ๋อ นี่ไง เอ่อ มีถ่านไฟฉายไหม มี มีหรือเปล่า เอ่อ ไม่มีฮะ โอ้ทำไมมืดเงี้ย เราเดินมาดูนะ เผื่อมีอะไรให้นะครับ มีอะไรบ้างวะ ไม่มีนะครับ เปลืองแบตวะนะครับ เปลืองแบตแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตูลิต อ๋อ มีเตือนแบตหมดด้วย Turn on the gas breaker โอ้โห มึงหาเบรกเกอร์เปิด เปิดสวิตช์ไฟอีก ไม่ตายเหอะ เอา เอา ปิดไปนะครับ เย้ เจอแล้วอันแรก เฮ้ย เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ใครพังเข้ามา ใครพังเข้ามาวะ เดี๋ยวเกาหัวแป๊บคัน ใครเข้ามา ใครเข้ามา ใครมาโจทอุ้ย อุ้ย อุ้ย ดูมันทุบใหญ่เลยครับ เฮ้ย โอ้โห ถือไม้หน้าสามมาด้วย อือหือ ไปยัง ไปยัง reload ก่อน reload เด็ก อ๋อคงขึ้นสวรรค์ไปแล้ว กูไปเลย กูยังอยู่ กูยังไม่ตาย กูยังไม่ กูยังไม่ตาย กูยังไม่ขึ้นสวรรค์ นะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ โอเค อ่า เปิด เปิดใน mission นะครับ ไปถ่าน ไหนวะ เฮ้ย มันเห็นหรือเปล่า โอเคเห็นเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้รู้แต่ว่ากูไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันบอกอะไรนะ ไปแล้วครับจังหวะนี้ น่ากลัวว่ะ เอาวะยังไม่มา เฮ้ยเปิดไฟไปดิ อุ้ยเสียวว่ะเอาตรงนะครับว่าโคตรเสียว แบบแม่งเป็นแม่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อย่าตามมานะ โอ้ย เฮ้ยห้องนี้ห้องที่สองใช่ป่ะเย้ ปิดก่อนปิดปิดรั้วได้ป่ะปิดรั้ว โอ้โหเฮียปิดซะดังเลยสัตว์ โอ้โหตกใจ โอ้ยิงลุ้นอยู่ ขึ้นไปหลบ ล็อกไหนดีวะ เก็บทางก่อน ล็อกนี้ดีกว่า มาวะเฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนฟังดีๆครับ เสียงดนตรีนี้เล้าหรือเหลือเกินนะครับหูฟังรุ่นเคอนี่ใช้ได้ดีครับ <laughs> ได้ยินทั้งเสียงทั้งตีนทั้งทุกอย่างครับที่เงียบๆนะฮะ นั่นไง อืมแมงทุบแล้วอืมมันมัน หากฉันตายลงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยอย่านะมึง รอด อุ้ย นี่ผมสั่นอยู่นะ <laughs> พูดจริงก็แบบโคตรสั่นนะแบบ ไม่เคยเล่นนะครับเอาตรงๆว่าไม่เคยเล่น ใครบอกเอ้ยมึงโม้มึงอะไรแล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่จะเชื่อครับ ไปยังวะฟังเสียงก่อนนะครับ น่าจะโอเคอยู่อะไปหนึ่งสอง พี่อย่าลังกูลิดกูลิดเดี๋ยวแม่งรู้ ไปยังวะ เฮ้ยเดี๋ยว reload ก่อน reload เลย อ๋อถ้าถ่านมันจะหมดใน mission มันจะไอ้นี่ ทางไหนวะ ทางไหนวะไม่ได้เดินมาจะเอกก็แม่งนะเว้ยเฮเลยอะ ที่หลบนี่ก็เยอะเหลือเกินนะครับเปิดได้เปล่า เปิดไม่ได้ เยี่ยม เพราะถ้าเปิดได้นี่จะเป็นเลยที่เรื่องใหญ่ครับ ต้องกลับมาที่เดิมนะฮะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยกดไอ้เย้ยวิ่ง วิ่งมันเห็นแล้ววิ่งวิ่ง run for your life ปิดเอ้ยไม่ใช่ปิดฝั่งนี้เปิด ยัดหน้าอืม หลบ โอ้ย โอ้โหเสือกไปเห็นนี่กำลังจะกดสวิตช์ อืมอย่าอย่า อย่าอย่ามองนะอย่ามองนะอย่าอย่าอย่าก้มอย่าก้มอย่า โอ้ยแม่งก็บอกแต่คำเดียวว่าขึ้นสวรรค์ โอ้ยอ๋อนิ้วสวยดีนะอ๋อทุย <laughs> คุยเรื่องอะไรอยู่ ออกมาครับ อุ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตี ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หลบหลบ โอ้โห เห็นปะวะ วิ่งมาไม่ทันควายวิ่งตามมาไม่ทัน โอ้โห โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดเดี๋ยวถ้ากูเข้าล็อกนู้นกูตายแน่นอนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยอย่าปิดสวิตช์นะมึงกูขี้เกียจไปเปิดใหม่ แม่งยืนรอเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ไปแล้ว เฮ้ยลงออกไป หลอนจริงนะเนี่ย เล่นแล้วแบบผมแม่งโคตรหลอนนะ <laughs> ตอนนี้ยังหลอนอยู่เลยถ้าผ่านได้นี่แบบจะขอบคุณพระเจ้าเลยเกิน หนึ่งสอง ไปไหนวะ ไปแล้วเฮีย กูแล้วข่าวผมได้ข่าวผมสับสวิตช์อันนั้นไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ข่าวผมสับสวิตช์อันนั้นไปแล้วนะพูดจริง เฮ้ยอะไรวะงงเดี๋ยว reload ก่อน reload เดี๋ยว สับไปแล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็เขียวแล้วอันนั้นก็เขียวแล้ว มีอีกเหรอวะ เฮ้ยไม่เอาแล้วนะเว้ย โอ้โหนี่สับมาสองอันเลยนะหรือว่าสับต้องสับโอ้ยเฮียคุยไอ้สัส พ่อมึงเออปิดอัดเลยอีดอกหลบตรงไหนวะเนี่ยหลบตรงนี้ อุ้ยคุยเถอะ สับไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วเตรียมใจแล้วนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ เฮ้ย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  อย่าอย่าอย่าเดินมาดิอย่าเดินไปกลับไปกลับไปกลับไป โอ้โหแม่งเป็น เป็นอะไรที่โคตรเซอร์ไพรส์เลยเดินอยู่แม่งเดินออกมาดี แล้วมันก็จะเอ๋ด้วยนะ ฟังเสียงตีนนะ รู้สึกว่าเสียงตีนไม่อยู่แล้วนะ ไปยัง ไปยังอย่ากลับมาอีกนะ อย่ากลับมาอีกนะจอร์จ กูไปละ โอ้ยเฮียแม่งเดินกลับมาอีกโอ้ยหลบดีเมื่อกี้ที่มันไม่เห็นนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินมาเฉยๆเว้ยแต่มัน เออเนี่ยยังงงอยู่มันตกลงยังไงของมันวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมเปิดไปสองอันแล้วนะ อากมนี่คานออกเลยมึง โอ้โหมันเดินกลับไปที่เดิมอะไรวะแล้วจะไปยังไงเนี่ยยี่ยี่ยี่สิบนาทีกว่าๆเนี่ยจะผ่านได้ไหมเนี่ย ไปนะไปนะอย่าโผล่มานะ อุ้ย เดี๋ยวยังเหลือตรงไหนยังไม่เปิดวะเดี๋ยว reload ก่อนครับ โอ้ไม่ทุเรียนนะครับจังหวะนี้ไม่ทุเรียนแล้ว เฮ้ยแม่งรู้วะแม่งคงรู้แหละ อ๋อเหลือตรงนี้ เข้าแล้วครับตอนนี้ครับอืม เอ้ยเมื่อกี้รถทุเรียนหมอนทองมาอยากกิน <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห มาแล้วครับ จังหวะนี้ทุบประตูครับ โอ้ยเสร็จแล้วนะครับเราเราเปิดครบสามที่แล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวครับเหลือตรงที่ว่ากูจะไปเปิดตรงนั้นยังไงนะครับ เอาแล้วเอาแล้วมันเดินหาแล้ว เดี๋ยวนอนเฉยๆนิ่งๆไว้ อย่าก้มมานะ สงสัยคงจะเป็นผีเนี่ย ถ้าเป็นผีมึงไม่กลัววะไปกูกูกลัวเหลือเกิน กลัวกับมึงเนี่ย โอเคนะครับเอามา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ย่องย่องไปนะครับ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปมั่วเร็วจังหวะนี้ไปเร็ว หลบไหนวะหลบใต้นี้ก่อน แล้วมันก็เดินกลับไป โอ้ย save วิ่ง save แล้วก็วิ่งดีครับ <laughs> นะครับเอาไว้เดี๋ยว part สองไปเจอกันต่อตรงลิฟต์แล้วกันนะครับ ไอ้ part สามดิเออ